สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวแฟนเพจ Toyota Yasothorn และก็ YouTube Channel Toyota Yasothorn นะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเป็นตัวเลือกที่อยู่ในใจของใครต่อใครหลายๆคนแน่นอนนะครับผมซึ่งใครกำลังที่มองหารถกระบะนะครับที่สามารถซื้อรถเป็นรถคันแรกนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นรถที่สามารถบรรทุกของได้ใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็สามารถไปได้อาจจะไม่ต้องทุกสภาพถนนนะอาจจะลุยโคลนลุยอะไรไม่ได้แต่ว่าสามารถใช้บนถนนทางเรียบเนี่ยได้อย่างสบายนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับก็คือว่ามีการติดตั้งชุดแต่งและก็ล้อแบบสวยงามนะครับผมมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับที่ผมกำลังจะแนะนำอยู่ตอนนี้นะก็คือรุ่น Revo Z Edition Smart Cab นะครับผมรุ่น สองจุดสี่ Entry มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนั้นคือราคารถเต็มของเรานะครับและที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เราติดล้อแม็กโชว์นะครับติดสเกิร์ตเข้าไปโชว์แล้วเนี่ยมันจะทำให้รถนี่พิเศษมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าจุดที่รถรุ่นนี้นี่มีความน่าสนใจและก็เหมาะกับลูกค้าประเภทไหนนะครับผมและเอาไปใช้งานยังไงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าสเปคของรถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับผมซึ่งมันจะมีรุ่นที่ถูกกว่านี้อยู่นะครับนั่นก็คือรุ่น Entry เอส ที ดี นะครับผมจะถูกลงกว่านี้นิดนึงแต่ว่าแอดมินจะแนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่ากระจังหน้ามันสวยกว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็ครับมาตัวนี้นะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ สองจุดสี่ ลิตรกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดนะครับผมเรียกได้ว่าตัวเตี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยกับตัวยกสูงเนี่ยกำลังเครื่องนี่แทบจะไม่แตกต่างกันไม่ต่างกันที่แรงบิดเท่านั้นเองนะครับผมและครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในส่วนที่เป็น ระบบเครื่องยนต์แล้วนะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการรองรับน้ำมันด้วยนะครับผมตอนนี้นี่อยู่ที่ บี ยี่สิบ นะครับผม บี ยี่สิบ แล้วนะครับนั่นก็แปลว่าถ้าเข้าปั๊มน้ำมันนะครับผมคุณสามารถเลือกเติมน้ำมันดีเซลประเภท บี ยี่สิบ ซึ่งเป็นราคาถูกกว่า บี เจ็ด เนี่ยได้อีก step หนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะซื้อรถรุ่นนี้แล้วเนี่ยเราจะเติมน้ำมันดีเซลอะไรได้บ้างนะครับเราบอกว่าเติมดีเซลได้ทุกประเภทนะครับเติมดีเซลได้ทุกประเภทนะครับส่วนกำลังส่วนเรื่องราคาอะไรก็ไม่แตกต่างเลยนะครับผมในเรื่องของสมรรถนะก็ไม่ได้ลดทอนใดๆนะครับผม สำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะครับมีจุดเด่นไหนๆบ้างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมขอเล่าสู่ในส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับด้านหน้านะครับทุกท่านจะเห็นนี่ก็คือว่ามันจะมีหน้าตานี่เหมือนกับตัวยกสูงที่เป็นเกรด high ขึ้นไปนะเกรด high ขึ้นไปนะครับนั่นก็คือตรงกระจังหน้ามันจะเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นโครเมียมครอบไปเลยนะครับผมซึ่ง ส่วนตัวผมนะครับมันผมว่ามันมันมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันมี texture ที่สวยงามกว่าที่เป็นแบบหน้าสีดำนะครับ แต่หลายคนผมก็เชื่อว่าลูกค้าหลายคนอาจจะชอบแบบหน้าสีดำทั้งหมดมากกว่านะก็ไม่เป็นไรนะครับครับผมนั่นแหละก็คือความต่างนะครับ และมันต่างกับตัวที่ถูกที่สุดด้วยนะ ตัวที่สูงที่เป็นรุ่น เอส ที ดี นะครับผม Entry เอส ที ดี อ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นดำล้วนเลย มันจะเป็นดำล้วนจะไม่มีโครเมียมใดๆนะครับนี่แหละคือความต่างของเขานะครับผมต่อมามาดูในส่วนของไฟหน้านะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นกึ่งกึ่งเริ่มต้นนะครับไม่ถือว่าต่ำที่สุดนะแต่มันอยู่ในเกรดของเริ่มต้นอยู่ ไฟหน้ามันก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผมไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะนะครับจะไม่เหมือนกับรุ่นยกสูงที่เป็นรุ่น Mid ที่เป็น ไฟเดมี daytime running light มีไฟ แอล อี ดี นะจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับผมต่อมานะครับผมรุ่นนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้าที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะก็ไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถไปพูดคุยกับทีมขายหรือพนักงานขายได้นะครับว่าเลยขอติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมและความแตกต่างของรุ่นนี้แล้วก็รุ่นที่ถูกที่สุดที่เป็น เอส ที ดี นะครับนั่นก็คือตัวโป่งล้อที่ถูกติดตั้งมาให้กับตัวรถนะครับผมโดยจะเป็นซุ้มล้อเนี่ยเป็นมันซุ้มสีขาวนะครับซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกที่มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยไม่จืดนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่น Entry เนี่ยมันจะไม่มีโป่งล้อมาให้นะครับจะมีแต่ body pure ๆไปเลยนะครับผม ต่อมามาดูในส่วนของวงล้อนะครับผม ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นล้อแม็กแต่งก็จริงนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อรถโดยที่ไม่มีการตกแต่งใดๆเป็นรถเปล่าๆมาจากโรงงานนะครับมันจะเป็นล้อกระทะนะครับผมเป็นล้อกระทะขนาดสิบห้านิ้วนะครับผมซึ่งมันก็จะดูแบบจืดๆนิดนึงเนาะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณทรัพย์ท่านพร้อมนะครับผมผมแนะนำให้เปลี่ยนล้อไปเลยนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี่เป็นวงล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผมมาพร้อมแม็กห้าก้านนะครับผมแต่เนี่ยก็จะได้ความสวยงามนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตที่มันลึกนิดนึงด้วยนะครับผมแล้วก็ยางนี่มันจะพอพอล้อมันใหญ่ขึ้นยางก็จะหนาขึ้นใช่ไหมครับมันจะทำให้ตัวรถนี่ดูเหมือนมีมัดกล้ามนี่แข็งแรงนะครับทำให้ตัวรถนี่มันดูสวยงามแล้วก็บึกบึนขึ้นนะครับผมอ่าหากใครจะซื้อรถกระบะตัวเตี้ยนะครับแล้วเน้นแต่งสวยด้วยแอดมินแนะนำว่าต้องเปลี่ยนล้อแม็กนะต้องเปลี่ยนล้อแม็กอันนี้ recommend เลยเพราะเปลี่ยนแค่แม็กเนี่ยก็สวยขึ้นแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับครับด้านท้ายนะครับต้องเรียนตามตรงว่าแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆไฟท้ายก็ยังเป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector เหมือนเดิมนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับตัวยกสูงที่มันเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วนะตอนนี้ก็ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับผมอันเนี้ยคือตัวที่เป็นไฮไลท์ Revo นะครับ Z Edition ของเรานะครับผมสุดท้ายจริงๆเรามาดูภายในหรือว่า Interior ดูนะครับว่าตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย Z Edition เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นจุดน่าสนใจบ้างนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าในส่วนของภายในดีไซน์นะครับเราไม่พูดถึงวัสดุหรือ material นะครับมันดีไซน์เหมือนตัวเดิมนี่เกือบจะหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ พวงมาลัยนะครับหรือว่าแอร์แผงคอนโซลต่างๆเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ายกของเก่ามาใส่เลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่านะครับมันก็มีลูกเล่นตัวหนึ่งนะที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับจากตัวเดิมนะครับนั่นก็คือหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับมีการถูกติดตั้งมากับ Hilux Revo ทุกรุ่นนะครับในโมเดลปี สองพันยี่สิบ จะได้หน้าจอเนี่ยระบบสัมผัสเนี่ยทุกตัวเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วคุณซื้อรถกระบะไม่ว่าจะถูกจะแพงยังไงนะครับคุณก็มีหน้าจอให้คุณเป็นระบบสัมผัสให้จะไม่มีอีกแล้วนะเครื่องเล่นซีดีใส่แผ่นนะครับแล้วก็หน้าจอแบบเฉยๆไม่มีแล้วนะครับนี่เป็นหน้าจอสัมผัสสวยงามดูหรูหราเลยนะครับและที่สำคัญนะครับว่าพอมันเป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยหน้าจอสัมผัสเนี่ยมันสามารถติดตั้งกล้องมองหลังใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับหากคุณลูกค้าประสงค์ที่จะติดนะครับก็สามารถซื้อกล้องจากในศูนย์บริการของเราก็ดีนะครับหรือว่าจากร้านที่เรารู้จักนะครับผมเอามาติดตั้งเพิ่มให้นะครับตรงเครื่องเสียงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของพวงมาลัยมันก็ยังเป็นแบบวัสดุแบบยูรีเทนอยู่นะครับรุ่นนี้จะไม่มีหุ้มหนังนะครับควบคุมเครื่องเสียงก็จะไม่มีนะครับล้นๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเรือนไมล์นี่ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกจะไม่ใช่ออปติตรอนเหมือนกับตัวยกสูงรุ่นพี่เขานะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยเรือนไมล์มันจะสวยกว่าพวงมาลัยมันจะสวยกว่านะครับผมแอร์ก็จะเป็นแอร์ธรรมดานะครับผมระบบมือธรรมดา cool box ไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากตัวยกสูงก็คือ มันจะไม่มีช่องรักษาความเย็นตัวนี้เก็บของได้อย่างเดียวนะครับเก็บของได้อย่างเดียวเก็บความเย็นรักษาความเย็นเหมือนรุ่นที่เป็นตัวยกสูงไม่ได้นะครับแล้วก็นี่เป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับผมไฟอ่านแผนที่สองตำแหน่งก็ยังมีมาให้ช่องแว่นตายังมีเหมือนเดิมนะครับไฟรถเก๋งกลางรถก็ยังมีเหมือนเดิมเบาะตัวรถก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมแต่ลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่แพงนะเพราะเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่สองตัวนี่แหละครับคือของ Hilux Revo Smart Cab ตัว Z Edition นะครับผมอ่าอย่างหนึ่งนะครับผมที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือว่าจุดเด่นของ Hilux Revo หลายๆรุ่นนะครับที่มันขาดหายไปนะครับนั่นก็คือปุ่ม Power Mode Eco Mode รุ่นนี้จะไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มี Eco Mode Power Mode นั่นก็คือเป็นกำลังเครื่องยนต์แบบเพียวๆเลยนะครับไม่มีโหมดประหยัดน้ำมันพิเศษไม่มีโหมด Power พิเศษนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับมันแลกมากับราคาค่าตัวที่มันถูกมากๆนะครับราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม แม้ว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวที่ถูกที่สุดก็ตามนะครับแต่ว่ากระจกไฟฟ้าเนี่ยทั้งหน้าไอ้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับด้วยไฟฟ้านะครับแต่เสียดายนะครับมันปรับพับไม่ได้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับนั่นก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับอยู่ในคลาสเริ่มต้นหรือตัวถูกสุดนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับเรามาพูดถึงแล้วก็คือระบบความปลอดภัยที่รถรุ่นนี้มันมีนะครับนั่นก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยแม้จะเป็นตัวที่ไม่ถึงกับถูกที่สุดนะครับก็เรียกว่าเกือบต่ำสุดนั่นแหละแต่ระบบความปลอดภัยก็ได้ไม่แพ้รุ่นที่เป็นรุ่น Entry รุ่นอื่นๆนะครับแม้กระทั่งตัวยกสูงนั่นเองนะครับนั่นก็คือถุงลมเสริมความปลอดภัยสามตำแหน่งก็ยังถูกติดตั้งมาให้นะครับแม้จะถูกสุดก็ยังมีถุงลมสามตำแหน่งนะครับผมระบบที่ป้องกันเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นระบบ เบรก เอ บี เอส นะครับก็ถูกติดตั้งมาให้ด้วยเช่นกันนะครับระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ก็ถูกติดตั้งมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมงั้นแล้วถุงลมระบบเกี่ยวกับ เอ บี เอส เข็มขัดนิรภัยอะไรยังมีอยู่นะครับแม้จะเป็นตัวถูกสุดก็ตามนี่แหละครับผมราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเอาไปแต่งก็ไม่เสียดายนะครับผม สำหรับไฮไลท์ของตัวรถเนี่ยแอดมินคิดว่าน่าจะหมดประมาณนี้แหละครับผมแต่แน่นอนครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะอยากรู้มากกว่านี้นะครับผมนั่นก็คือชุดแต่งที่ติดตั้งกับตัวรถรวมถึงล้อแม็กด้วยนะครับว่าเราใช้เป็นของรุ่นไหนนะครับผมแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เอามาแปะนะครับเป็นชุดแต่งของ Vazooma X นะครับผมตัวชุดแต่ง Vazooma X เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยชิ้นกันชนหน้านะครับผมชิ้นที่เป็นสเกิร์ตด้านหน้านี่แปะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมโดยจุดชิ้นเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับพอไปแปะไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความเป็นอวกาศอวกาศนิดนึงนะครับเหมือนจะเป็นกันดั้มไปเลยเป็นหุ่นยนต์ไปเลยนะครับผมก็สวยดีนะครับพอติดแล้วมันทำให้ตัวรถเนี่ยจากรถที่หน้าเดิมๆจืดๆก็กลายเป็นสวยขึ้นมาโดยทันตาเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับตรงสเกิร์ตด้านข้างตรงนี้ยาวไปถึงด้านหลังนะครับผมถูกแตะมาให้ด้วยคือรถกระบะนี่ถ้าใส่ใส่เฉพาะสเกิร์ตด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยแล้วด้านข้างไม่แปะอะไรเนี่ยมันจะดูโล่งๆนะครับมันจะดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่สมส่วนกันพอแปะสเกิร์ตด้านข้างปุ๊บมันก็จะได้มิติที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับรถกระบะรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมจะไม่ถูกติดตั้งมาให้นะครับซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจจะติดตั้งเป็นกันชนที่เป็นกันชนจริงๆนะครับเป็นกันชนเหล็กจริงๆเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้นะครับผมแต่ว่าถ้าติดตั้งกันชนแล้วเนี่ยสเกิร์ตด้านท้ายอ่ะมันจะใส่ไม่ได้นะครับผมมันจะใส่สเกิร์ตด้านท้ายไม่ได้เพราะรถรุ่นนี้นี่มันมีสเกิร์ตที่อยู่ด้านท้ายด้วยนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะได้ความสวยงามเรียกว่ารอบคันเลยครับตั้งแต่หน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับผมแล้วก็สเกิร์ตชุดนี้นะครับมันมีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะนะครับผมหากคุณลูกค้าซื้อรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นตัวนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันถูกลงอีกนะครับนั่นก็คือรุ่น Entry เอส ที ดี นะครับซึ่งรุ่น Entry เอส ที ดี อ่ะมันจะไม่มีโป่งล้อติดมาจากโรงงานนะครับแต่สเกิร์ตชุดนี้มันมีโป่งล้อสามารถซื้อโป่งล้อมาเพิ่มให้ได้นะครับผมซึ่งมันก็จะได้สวยงามไม่แพ้ตัวนี้เลยนะครับผมหากสนใจชุดแต่งนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ Toyota YasoThorn ของเราได้นะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนนี่น่าจะถูกอกถูกใจกับชุดแต่งชุดแบบนี้นะครับผม และสำหรับในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะก็คือล้อแม็กนะครับผมซึ่งล้อแม็กนี่ทาง Toyota YasoThorn ของเรานี่ก็มีล้อแม็กมาให้คุณลูกค้าเลือกนี่เยอะแยะมากมายหลายไซส์หลายขนาดนะครับผมที่ท่านเห็นอยู่นี่คือไซส์สิบแปดนิ้วนะครับผมแม็กอลอยนะครับผมขนาดสิบแปดนิ้วนี่ที่ติดตั้งให้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นยี่ห้อ เอช โอ เอฟ นะครับอ่านว่าฮอปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับยางกินโตะนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ยางล้อหน้าล้อหลังนี่จะคนละขนาดกันนะตัวล้อหน้านี่มันจะไม่หนาเท่าตัวของล้อหลังนะครับตัวล้อหลังจะหนากว่านะครับผมนี่แหละครับพอล้อแม็กที่มันมีออฟเซ็ตลึกๆแบบนี้มันจะทำให้ตัวรถนี่ดูสวยงามนะครับแล้วก็การที่ใช้สีดำมันก็จะตัดกับสีขาวที่เป็นสีตัวรถด้วยนะครับถ้าลูกค้าเลือกที่จะซื้อรถเปล่าๆนะครับรถเปล่าๆตัวนี้เราก็มีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลูกค้าเลือกตัวนี้ไปแต่งเองที่บ้านได้นะครับแต่หากอยากซื้อและจบที่ศูนย์เลยนะครับผ่อนรวมกันไปเลยนะครับเราก็สามารถทำให้ได้นะครับผมคือซื้อไปปุ๊บเนี่ยได้ทั้งชุดแต่งได้ทั้งล้อแม็กนะครับผมแล้วก็ผ่อนรวมกันไปได้เลยนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำให้คุณลูกค้าได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมรถรุ่นนี้นี่ครับเหมาะกับใครนะครับผมย้ำว่าเหมาะกับใครนะหนึ่งนะครับผมลูกค้าที่ไม่มีรถคันแรกนะครับผมและไม่ได้อยากเป็นเจ้าของรถเก๋งโดยเฉพาะนะครับพี่น้องชาวยโสธรนี่หลายคนนี่เลือกที่จะรถกระบะเป็นคันแรกนะครับไม่ใช่รถยาริสนะและความที่เป็นรถคันแรกด้วยนะครับเราก็อยากได้รถที่มันสวยงามนะครับสามารถเอาไปแต่งได้นะครับผมแล้วก็เรียกว่าไม่ต้องไปเสียดายสิ่งที่มันมากับรถมันนะครับอย่างเช่นล้อที่มากับมันเนี่ยเป็นล้อกระทะนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่เสียดายแล้วก็ที่สองนะครับคนที่ต้องการรถที่ดูมีดีไซน์โดดเด่นสะดุดตานะครับผมคือซื้อมานี่สวยงามเลยแม้ว่าจะเป็นรถกระบะก็ตามนะครับผมโดยเฉพาะนะครับวัยรุ่นหลายๆท่านนะครับผมพอได้มีโอกาสสัมผัสนั่นก็คือหลายคนนี่เลือกที่จะซื้อเป็นรถกระบะตัวเตี้ยนะครับแล้วเอาไปแต่งซึ่งมันก็สวยงามนะครับผมสวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ด้านหลังอะไรก็จะบรรทุกได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราติดตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการปรับปรุงในช่วงของแหนบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนั่นก็คือน้ำหนักบรรทุกเท่าไหร่จากโรงงานก็ยังบรรทุกเท่าเดิมนะครับผมต่อไปนะครับผมรถรุ่นนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับในส่วนของข้อดีนะครับข้อดีนั่นก็คือราคามันถูกนะครับผมราคามันถูกมันก็เลยเป็นเจ้าของง่ายนะครับคุณลองคิดดูนะครับว่ารถขนาดนี้นะครับเครื่องยนต์กำลังขนาดนี้นะครับแล้วก็มี ออปชั่นแล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันราคาอยู่เพียงไม่เกิน เจ็ดแสน บาทนะครับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทอยู่ใน range หกแสน เนี่ยเราได้รถที่มันสามารถแต่งแบบนี้ได้นะครับผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยรถ range หกแสน เจ็ดแสน เนี่ยมันจะเป็น range ของคนซื้อ Vios นะครับคนซื้อ Vios เนี่ยช่วง Vios ตัวเริ่มต้นไปถึงตัวใกล้ๆตัวท็อปเลยครับแต่เนี่ยคือรถกระบะนะครับรถกระบะแล้วก็สามารถแต่งดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวสวยงามได้นะครับผมและที่สองนะครับลูกค้าที่เน้นในส่วนของการซื้อรถเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการบรรทุกนะครับความสามารถในการบรรทุกของรถกระบะเตี้ยมันทำได้ดีกว่ารถกระบะยกสูงนะครับ จำได้ไหมนะครับผมว่ารถเตี้ยเนี่ยยังไงก็บรรทุกได้ดีกว่าตัวยกสูงนะครับผมถ้าเน้นบรรทุกแอดมินแนะนำคือตัวเตี้ยนะครับผมและสามนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สิบห้ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเราพูดได้เลยนะครับว่ามันประหยัดกว่าไฮลักซ์วีโก้ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัวเก่านะครับผมและด้วยความที่ว่าตัว Revo ปี สองพันยี่สิบ นี่มันปรับจุดในส่วนของการอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนี่มันทำได้ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งมันส่งผลทำให้เรานี่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมและยังสามารถเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้นะครับและที่แน่ๆเลยนะครับผมที่ผมจะเจอลูกค้าสอบถามเป็นประจำแล้วก็เราเจอกันอยู่ในช่องคอมเมนต์ inbox นะครับในเพจต่างๆเยอะแยะเลยว่าเฮ้ย Revo เนี่ยตัวที่เป็น Z Edition เนี่ยโป่งล้อมันมีการถูกตัดออกจากตัวเดิมตัวเดิมนี่มันจะอยู่ใน body เลยนะครับผมคือมันมีการตีโป่ง body เลยพอเป็นตัวใหม่เนี่ยมันเป็นโป่งล้อแบบแปะเนี่ยมันดูไม่สวยซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับผมก็เรียนว่าผมเห็นด้วยนะครับว่ามันมันไม่สวยบึกบึนเหมือนตัวเดิมก็จริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็ยังมีข้อดีของโป่งล้อแบบนี้อยู่นะครับสำหรับข้อดีของโป่งล้อแบบนี้นะครับนั่นก็คือว่าโป่งล้อแบบนี้เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเฉี่ยวหรือว่าชนเล็กๆนะครับผมตัว body ที่เป็นตัว body ที่เป็นชิ้นส่วนโลหะด้านในอ่ะมันก็ไม่ถูกผลกระทบนะครับมันแตกก็ถอดเฉพาะตัวนี้แล้วมาเอาตัวใหม่มาแปะใส่แค่นั้นเองนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับอ่าแหละครับนี่แหละครับ Hilux Revo Z Edition สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทถ้าสีขาวลดลงอีก เจ็ดพัน บาทนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ให้การต้อนรับกับเพจ Toyota Yasothorn ของเรานะครับอย่างดีเลยนะครับตอนนี้นี่มีสมาชิกที่อยู่ในแฟนเพจของเรานะครับผมถ้า Facebook อยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับแต่ถ้า YouTube เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมณโอกาสนี้เลยนะครับที่ยังชื่นชอบในการทำคลิปของเราอยู่นะครับผมแล้วก็เราก็พยายามจะนำเสนอผลงานแล้วก็ปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปรถรุ่นของเรานี่จะเป็นรุ่นไหนนะครับไว้ติดตามพร้อมกันครับสำหรับแอดมินตั้มวันนี้สวัสดีครับ